ตำราดูคนของคนโบราณท่านสอนให้ดูกันที่หน้านะครับ ดูถึง3หน้าด้วยกัน 1 ดูหน้านอก 2 ดูหน้าใน แล้วก็ 3 ดูหน้าที่ หน้านอกจะบอกความงาม ไม่ใช่ดูที่สวยที่หล่อนะครับ แต่ดูว่าใบหน้านั้นรับแขกหรือไล่แขก ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าบูดบึ้งเป็นต้นนะครับ 2 ดูกันที่หน้าใน หน้าในจะบ่งบอกถึงความดี หัวใจนั้นมีความดีมากน้อยแค่ไหน รักษาศีลให้ดู กตัญญูให้เห็น พอยากเข็ญก็อดทน เป็นคนพึ่งตนเองหรือไม่ เป็นต้นนะครับ ส่วนดูกันที่หน้าที่ก็คือดูความสามารถ บุคคลผู้นั้นมีความสามารถรักษาหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องตามฐานะที่ตัวเองเป็นหรือไม่ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเพื่อน เป็นผู้นำเป็นผู้ตาม เป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชา มีความสามารถในการรักษาหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องเที่ยงตรงนะครับ ถ้าหน้านอกหน้าในหน้าที่รักษาไว้ดี อย่างนี้เรียกว่ามีหน้ามีตาไม่ขายหน้านะครับ ดังนั้นหน้าในดีก็มีหน้าชูราศี หน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียดหยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าตาดีแต่หน้าที่ทรามไม่งามเลยนะครับ